ดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมไปเจอประตูเลื่อนนะครับประตูเลื่อนบานเลื่อนนะครับประตูกระจกนะครับ ก็คือไปเห็นแบบแนวคิดที่ดีนะครับเป็นแนวคิดที่ดี ก็คือ บางทีไปเห็นในห้างสรรพสินค้าหรืออะไรเป็นประตูอัตโนมัติที่เขาเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับพอมาเห็นแนวคิดนี้มาเห็นตัวอย่างนี้น่าสนใจน่าจะ นำมาเผยแพร่ให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่ง เป็นแนวคิดนะครับแนวคิดแบบบ้านๆง่าย ๆนะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นร้านค้าครับเป็นร้านค้า ประตูเลื่อน นะครับนี่ อันนี้ไม่มีใครเปิดเราเปิดปั๊บนะครับ มันก็จะเลื่อนปิดเองนะครับ ประตู
แกบอกกันแล้ว
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวต้อง จะขอ
บอกแกหน่อยเด้อ
ไม่ได้ยินแขกเหรอ
ได้ยินแล้ว ดีเลย
ได้ยินไหม
มันดีเลย
ประตูเลื่อนเองครับประตูเลื่อนเองดู
มีใครมารออ่ะมีใครมารอแล้ว
<laughs>
มีใครมารอ
ไม่น้อย
แกบอกพี่สุนิตอ่ะแกบอกพี่สุนิตไปแล้วแหละว่าจะมียายแบบ
โอเคโอเค
อ๋อ พี่สุนิตแกนั่งอยู่บ้านนะหนาแหละ
อ่าโอเค
เดี๋ยวก็
ดูลักษณะประตูนะครับ
แกเข้ามา
โอเคโอเคได้ได้โอเค
อ่า โอเคเดี๋ยวพี่สุนิตแกบอกแล้วว่าแขกไปก่อนเด้อเดี๋ยวพี่สุนิตไอ้นี่ตามไปนะคะ
อืมโอเคตามนั้นนะ
โอเคโอเค
ประตูเลื่อนนะครับ เดี๋ยวจะขอสอบถามเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านแนวคิดเป็นมายังไงถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้
ครับสวัสดีครับ
พี่เนตรครับผม
ครับ ก็ แนวคิดนะครับคือผมไปเปิดเจอใน YouTube นี่แหละตั้งแต่ นานแล้วล่ะ4 ปีละ4 ปี 5 ปีละแล้วก็เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับไปโรงพยาบาลไปเห็นที่โรงพยาบาลเทพรัตน์นะเป็นช็อปขายของเหมือนกันนะครับเขาทำแบบนี้เหมือนกันเราก็เฮ้ย เราก็มากลับมาทำที่บ้านเราบ้างดิ นะครับ
มันจะเป็น
มีลอก2 ตัวนะครับ
อาจจะมีน็อตในเจาะ ผูกเชือกนะครับ
ใช่ใช่ผูกเชือกตรงนี้เรา
โยง
adapt ได้นะครับเป็นแหวนก็ได้เอาขอให้มันมีสามารถยึดก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นรูปแบบเหมือนผมนะ
เขาเรียกดึงไขว้กันนะครับนี่ดึงไปนู้นนะครับมีลอก
ใช่ ตรงข้ามกัน
หนึ่งตัว แล้วก็มาผูกด้วยขวดน้ำ
กดน้ำถ่วงน้ำหนัก
ตัวถ่วงน้ำหนักคือจะปิดค่อยปิดแรงมันขึ้นอยู่กับน้ำในขวดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ครับ
ถ้าเรา ใส่น้ำที่พอดีมันก็จะปิดแบบนุ่มๆแต่ถ้าเราใส่เยอะ
ก็จะดึงหนัก
ดึงหนักนะครับ
ดึงไวดึงหนัก
ดู
ครับ
นี่ครับเชือกไขว้กันนะครับฝั่งนู้นไปนู้น ฝั่งนี้นะครับ มานี่ลอก
อืม
ลงมาขวดน้ำ
ครับ ลอง
เอา
ก็ลองดูนะฮะลองดูก็ทำที่บ้านนะฮะหรือที่สำนักงานก็ได้
ลอง บ้าน
สำนักงาน
ใครหรือว่าสำนักงานไหนที่มีประตูบานเลื่อนแบบนี้นะครับท่านลองเอาไปทำดูนะผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีเพราะว่า มันจะเขาเรียกว่าอะไร save การใช้งานได้นานขึ้นเนาะ
อ่าใช่
เพราะว่าบางคนปิดเปิดบางคนใช้มือมันแรงไม่เท่ากันนะครับ ถ้าอันเนี้ยเบาๆมันก็จะเลื่อนแล้วนะครับ ขอบคุณพี่นี่นะครับที่มาให้ความรู้นะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ช่วยเผยแพร่นะครับเผยแพร่ให้ เผยเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ